โยน
One
ไอ้ผู้หญิงต้องเรียกต้องเรียกเราว่าเราโกหกแน่นอน ขี้โม้ไหมขี้โม้ไหม ไอ้ขี้โม้กูเกมอ่ะ อ่าเรียบร้อย เฮ้ยยิงไอ้คนนี้แต่ยิงไอ้คนเนี้ย มันขี้โกงมันคือแอดมิน ไอ้ โอ้สวยแล้วจะตายไหมเนี่ยจะตายไหมอ่ะ มีแต่ queen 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 ไม่มีไพ่อื่นออกมา
One ace. Three aces.
โยนหนึ่งอัดไป
One ace. One ace.
โอเค มีทางเดียว
One ace.
เฮ้ย โกหกเออโกหก yes sir คนโกหกไอ้คนไม่มีความสารภาพอาบาตากะ อีกแล้ว อันดับแรกก็เราเลย เออก็จะทองเนี่ย เลือกโยนเลยหนึ่งอัน
One ace.
เออ
Two aces. Two aces.
เออเดี๋ยวนะถ้าเราเลือกสองมันต้องสงสัยเราอันดับแรกเลย ไม่เลือกหนึ่ง
Ace.
หรือว่ามันรู้มั้ยเนี่ย โอเคมันไม่รู้เรียบร้อย ดวงคุณมันเกลือเกินไปอะ ไม่ใช่มันโดดเรียนมาหรอ วันนี้ก็วันเสาร์ให้ ไม่ใช่แบบมันแอบเล่นเกมเหรอ มีทุกไพ่ ไหนมาดูไพ่ดิ โอเค
Two queen.
ราชินีสองใบ ถ้ามันลงสามหนีคนนี้มันต้อง โอเคเตไปตามแผนเลย ลงควีน เลือกโยนปะ ควีนน่ะแหละ เฮ้ยไอคนนี้ขี้โม เรียบร้อยคนดวงเกลือ ต้องเรียกว่าพี่มันเหลาคางรอ ชัดๆเลย คิงเลย ราชา อืมคิงมีสองใบอ่ะ
Two kings.
เดี๋ยวนะ ถ้าคนนี้มันมีสองใบ ก็แสดงว่าคนนี้ก็ต้องเออขี้โม้
Two kings.
โอเค เราเลือก
ไม่ได้ทำอะไร
อันนึงป่ะเออราชินีป่ะ
แม้แต่เธอ ไห
ราชินีก็บ้าราชา
อยากจะมาเป็นเหมือนเราไง
Three kings.
อือหือ
ทำอะไรไม่เท่าคนเขา
เพื่อน บอกเลยขี้โม้
โอ้มันมันเป็นเรื่องมันเราไงทำอะไรไม่ดีเท่าคนอื่นเขาผิด อะไรอ่ะ
ขี้โม้เลยไอ้ไก่
งงนะไม่เจอเราไงทำอะไรไม่เท่าคนอื่นเขาคิด
เอาเฮ้ยมันไม่ได้โม้
เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้ต่อครับ
เราโดนมากี่นัดแล้วเนี่ย อ๋อหนึ่งนัดเอง
แม่ไปแต่งตัวอะไรมา
มาดูดิ หก โดนป่ะเออ ถ้าคนนี้มีสามก็แสดงว่าคนนี้มันโกหก
Three kings.
กลับมา
โอ้ราชินีสามเลย
ฉันจึงวนกลับมา วนกลับมา
เรา เราต้องเลือกโยนไปเลยหนึ่งอัน
ที่เดิมเจ็บฉัน แต่ตอนนั้นที่ไม่ได้ทำอะไร
เพื่อนขี้โม้ มันขี้โม้
Kings.
แม้แต่เอ่ยเพียงใด
ขี้โม้เลยอันดับแรก
ฉันจึงรู้สึก ที่เจอ
โอ้
เธออีกครั้ง ฉันจึงวน ไม่หรอก
จะโทเนี่ย มาเบิ่งดิ เออมีแค่คิงอันเดียวอ่ะ
เพียง ตอนนี้ที่ไร ที่ไม่ได้ อะไรแม้แรง เอ่ยคำใด คำหนึ่ง เธออีกฉัน
เพื่อน
กลับมา
ครั้งนี้มัน
คน
มันใช้เทคนิคมาแล้ว
ชีวิตเดินแต่
Three kings.
งั้นก่อน
Two kings.
เลือกโยนเลยเออ
That wrong that.
โกหกโกหก What
มันจะเป็นหินที่ดีอย่างเมื่อก่อนไม่เข้ามาดู
เราโดนมาสามนัดแล้ว เลือกโยนเออเอส
ไอ้เป็นผีบอดี้มันคืออะไร โอ้ย
One ace.
เอส
นี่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  นี่
One ace.
เอส
One ace.
เอส ลงสามหนึ่งขี้โม้แน่นอน
One ace.
โอเคหนึ่งเอสไป โยนไปหนึ่งครั้ง
Ace. One ace.
เราก็ต้อง
คนนี้เหลือแค่ใบขี้โม้เลย
กดเอาเสื้อเป็นหมายเลยได้ไหม
โม
One ace.
ท่านโกหก
Liar.
แบบน่ารักน่ารักสนุก
โกหกตายเออ
ได้เรื่องสงสารและ
เอ๊ะเลี้ยวนะ
นี่เอาเอา
โอ้โห
เอาเอาแบบนี้แล้วกัน เสื้อคืออะไรอ่ะ อาจจะ
Two kings. Three kings.
แต่งตัวแนวเดียวกันเลยนี่ ไม่ เอา
One king.
อยากโดดปะ
Two kings.
หึ เราว่าแปลกๆเลย โยน
One king.
มันมันเหม็นจัง แบบนี้ก็ได้ บนมันจะเป็นแบบ
Two kings.
อะไรนะ ไม่ได้หมอกกับว่า
ท่านโกหก
Liar.
เออเรียบร้อย
อ่าได้เล็บเพชรกับเล็บผมแล้ว แล้วก็ หมวกอ่าเอาหมวกอันนี้อันนี้มันชื่อว่าอะไร พาย
One ace.
แฮท โล
One ace.
แล
โยน
Liar.
วัด
พาย
มันเห็นใบแวบๆใช่ไหม
มันมันแนวฮาวายใช่ปะ
มันมีบั๊กแล้ว ไม่ตายหรอก
อันนี้ฉันจะอยู่จ้า พายฉันต้องการแบบพายอ่ะ หนูน่ารักน่ารักอ่ะ อ่ะเอาแบบดอกไม้แล้วก็ใส่หมวกแบบนี้ หมวกปิกนิกอ่ะ
One king.
โอเค
Two kings.
เออ มีการแอบขี้โม้ด้วย
นะอะไรนะ
One king. One king.
แบน อะนาเรสด้วยนะ
เรียบร้อย
บีเอ
เราต้อง แกต้องเรียกเราว่าซงจีฮุนซะ
บี เอ N D A A
Two aces.
โกหกโกหก
เราจะ
นั่นไง
อ่าได้หมดทุกอย่างแล้วเราจะไปแต่งในบุคลิก ฉันจึงบ่นกลับมา
หนึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ย โอ้ย
โยนไป
Two queens. Two queens. Liar.
เรียบร้อย เรียบร้อย ตาย แตก เย้ ชนะแล้ว โคตรเสี่ยงเลย ฮิตดูดูดูภาพพอดิเขาโคตรเสี่ยงอ่ะ
ไม่ดูอ่ะ
โคตรเสี่ยงเลย